แม่งเลอะคนเดียวไม่พอแม่งจะให้กูเลอะด้วยไปไปไป ไอ้ที่มันเป็นดินดูด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว สองสาม ท้ายมันแข็งเปล่า
หน้ามันเหลือนิดเดียวนะ
หน้ามันเยอะอ่ะกลับอีก
หนึ่งสองเอ้ย หนึ่งสองสาม
ยกให้หัน
เดี๋ยวมันจมอยู่มันเป็นดินดูด
ไม่ก็ลองส่ง
ถ้าเขามีวินนะเนี่ย
ลากเอาหมวกออกตามแล้วทิ่มไปเลยแล้วช่วยดึง
มีวินไหมพี่
จม
โอ๊ตของรู้แล้ว
ยกไม่เดี๋ยวติด
ขาย
เค้กไม่เปลี่ยนลาย
ซื้อ KSR มาขี่ดีกว่า
ตาตองอยู่ข้างบนคุมงานอยู่ ตาตองมันแนวคุมงานก่อสร้างแนวตาตอง ฟอร์ดทำได้ทุกอย่างต้องถ่ายเก็บไว้ฮะ ไม่เอานี้ออกให้หน่อย ไม้ ถ้าพี่ขึ้นดึงขึ้นทางนี้เหรอนัดไป ช่วยประคองขึ้นทางโน้น
ขอตั้งข้ามออก
ไป จริงๆมันเป็นที่สัตว์มัน พี่จะฉุดผมลงไปด้วยใช่ไหม
ไม่พี่จม มันดูด
ในกับการขุดดินเนี่ยพี่การอย่าลงไปนะ
ไม่ได้
ชื่อพี่การใช่ไหม ตลกเยอะจังนะมึง เจ้าของรถก็ happy เลยรถเขาเจ้าของรถก็ happy เลยรถเขาเละ happy เลยรถเขาเละเหมือนได้ขี่เองอะแต่